สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมพามา ชม บรรยากาศ ปากน้ำตาปีนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณปากน้ำตาปีเป็น ที่บูชาด้วยนะครับของกรมหลวงชุมพร แต่ว่าอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ปากน้ำนะครับ เป็นสถานที่ สักการะบูชาของเสด็จเตี่ยนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับ เรามาชมกันนะครับ พามา สักการะบูชานะครับ นี่ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในอีกทีนะ ครับ เดี๋ยวเราพาไป ไหว้ในกรมหลวงชุมพร ก่อนนะครับ นะครับ นี่เป็นรูปปั้นหลวงปู่ศุขนะครับ นี่เป็น องค์ กรมหลวงชุมพรนะครับ พามาชมนะครับ นี่ เป็นเรือจำลองต่างๆนะครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ ใกล้กับ เรือ บรรทุก น่าจะเป็นเรือบรรทุกแร่นะครับจะเสียงดังหน่อยนะครับ แต่บรรทุกแร่ยิบซ้ำ ประมาณนั้นนะครับ จะเสียงดังหน่อย อันนี้จะเป็น แม่น้ำตาปีนะครับสุดเขตพอออกจากตรงนี้ไปก็จะเป็นทะเลแล้วนะครับ ครับนี่ครับ สุดเขตแม่น้ำตาปี ตรงนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ครับเรือบรรทุกแร่นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณปากน้ำนะครับอันนี้จะเป็นน้ำทะเลแล้วนะครับ ชาวบ้าน แถวฝั่งโน้นก็ยังใช้ เรือในการสัญจรไปมาอยู่นะครับ เพราะว่า รถถนนก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงนะครับ ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นชาวบ้านยังใช้เรือสัญจรไปมาอยู่นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมนะครับแต่แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารทะเลเยอะนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆหอยนางรมตัวใหญ่ๆเลยนะครับสุราษฎร์เมืองร้อยเกาะนะครับ เงาะอร่อยหอยใหญ่นะครับ ไข่แดงแหล่งธรรมะเลยนะครับ แถวนี้จะเป็นเกี่ยวกับร้านซีฟู้ดอาหารทะเลนะครับ ก็ ขึ้นชื่อนะครับของสุราษฎร์ธานีเป็นร้านอาหาร อยู่ปากน้ำนะครับ ปากน้ำสุราษฎร์ธานี นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับ ถ้าออกไปทางนู้นก็จะทะเลแล้วเห็นไหมครับ นะฮะเรือออกไปทางนู้นก็จะเป็นทะเลแล้วนะครับ ผมซูมเข้านี่น่าจะแตกหน่อยนะครับ ทางนู้นออกไปก็ทะเลนะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ